ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับย้อนสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวสินค้าผมนะจาก Razeak กันนะครับ Razeak หรือ Razeak มันก็อ่านได้เหมือนกัน ก็สำหรับตัวนี้ผมนะเป็นตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Razeak นะครับในชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่า อาร์ เอช สามสิบเจ็ด VLADIMIR หูฟังตัวนี้ก็เป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง อาร์ จี บี Light Gaming Headset ด้วยก็เป็นระบบแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้ากล่องกันนะครับสเปคหน้ากล่องนะผมนะก็จะบอกชัดเจนตรงนี้นะครับว่า support ทั้ง pc แล้วก็ Mac นะครับแล้วก็รองรับการพูดคุยได้ด้วย แล้วก็ตอนเล่นเกมอัดเสียงได้นะครับแล้วก็ตัวนี้มีซอฟต์แวร์ไหมด้วยนะครับซอฟต์แวร์ driver เป็นแบบ Pro Stereo นะครับนี่ดีไซน์ก็จะประมาณนี้ นะครับสวยงามอยู่นะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนแบบละเอียดเนาะตรงนี้นะครับว่าสเปคมันอะไรยังไงมั่งนะครับนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้การเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็ driver หูฟังนะผมนะตัวนี้นะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรด้วยนะครับแล้วก็มี driver เจ้าตัวหูฟังไม้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็รับประกันหนึ่งปีจาก Razeak ประเทศไทยนะครับถ้ามีปัญหาก็ส่งเคลมให้ได้ทันทีเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราไป unbox ข้างในดีกว่าครับผมนะว่าเจ้าตัว Razeak อาร์ เอช สามสิบเจ็ด VLADIMIR ตัวนี้มีอะไรไหมมั่งนะครับโอเคไป unbox กันเลยดีกว่าผมโอเคไป โอเคครับผมพอ unbox ออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องก็มีแค่ตัวหูฟังตัวเดียวเลยที่มีมาให้ก็แค่นี้เลยนะครับไม่มีคู่มงคู่มือมาให้เนาะซึ่งหูฟังตัวนี้ผมนะเป็นหูฟังที่น้ำหนักเบาด้วยนะครับเบามากๆเลยนะก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายเนาะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Razeak นะครับเป็นนกเหยี่ยวอะไรประมาณนี้ก็เป็นแบบ เหลื่อมๆตรงนี้นะครับดีไซน์ก็ฉลุเป็นแบบเหมือนพัดลมโลเวอร์ของเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าดีไซน์ก็ทำออกมาสวยอยู่นะครับที่คาดหัวก็จะเป็นที่คาดแบบสไตล์ทั่วไปนะครับตามที่ทุกคนเคยใช้กันเนาะตามแบบหูฟัง gaming อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นที่คาดแบบยืดหยุ่นได้นะครับนี่ด้านข้างก็ ดีไซน์ก็จะเหมือนกันมีโลโก้ Razeak ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ปรับนะผมนะ volume เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ถ้าอยากเสียงดังๆก็ปรับขึ้นนะผมนะ แต่ถ้าไม่อยากได้เสียงดังก็ปรับลดลงได้เหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นไมค์แบบปรับได้อย่างอิสระเนาะก็ไม่สามารถถอดได้อะไรได้นะฮะฟองน้ำตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนิ่มปานกลางเนาะก็ไม่ได้นิ่มเวอร์อะไรมากมายนะครับก็เป็นหนังเทียม แล้วก็สายตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายแบบสายยางทั่วไปยาวประมาณเมตรกว่านะครับแล้วก็หัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับก็เป็นหัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะผมนะเป็นสีเงินเนาะก็ไม่ได้ชุบทองมาให้แต่อย่างใดโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปเสียบไฟดูกันนะผมนะว่าเจ้าตัว Razeak อาร์ เอช สามสิบเจ็ด VLADIMIR ตัวนี้ไฟมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปเสียบไฟกันเลยดีกว่าครับผมโอเคไปโอเคครับผมพอเสียบไฟแล้วได้หน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งจะเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี Light นั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นไฟที่ flick มาให้นะครับเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี อย่างนี้นะครับทั้งสองข้างเลยซึ่งตัวนี้นะครับก็ไม่สามารถปิดไฟได้ก็นี่มันก็จะสว่างติดอย่างนี้ไปตลอดตามการใช้งานเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งไม่สามารถติดไฟตัวหูฟังได้นั่นเองซึ่งหูฟังตัวนี้ก็เป็นหูฟังแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะก็สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์มันได้นะซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้สำหรับเจ้าตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว อาร์ เอช สามสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับเผื่อใครแบบอยากจะไปปรับแต่งลองใช้แบบระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ดูนะครับก็ไปลองโหลดไปเล่นกันได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เหมือนเดิมก็ดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะฟององฟองน้ำอะไรประมาณนี้ นะครับไฟลอดก็สวยงามตะการตาประมาณนี้เลยก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากซื้อตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เหมือนเดิมนะก็เป็นลิงก์ของ Shopee ก็กดปุ๊บสั่งซื้อได้ทันทีหรือว่าใครอยากจะไปหาสั่งซื้อเองนะตามร้านค้าที่ชั้นนำทั่วไปก็ไปหาสั่งซื้อกันได้แล้วหรือว่าจะเป็นพวกร้านค้าออนไลน์นะครับก็อย่างเช่น Lazada Shopee เจ ดี Central ก็ไปหาดูกันได้เนาะซึ่งราคาตัวนี้เป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ราคาที่โคตรจะถูกนะครับก็คือ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากๆเออนะฮะคือแบบตลาดหูฟังจะระเบิดแน่นอนงานนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยนะฮะในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าแบรนด์นี้เขาสุดจริงนะครับกล้าที่จะทำ เจ็ดจุดหนึ่ง มาในราคาอย่างนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ driver ไว้ให้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหรือว่าใครอยากจะให้แบบว่าสอนลง driver สอนใช้ driver อะไรต่างๆหรือ test ไมค์ตัวนี้ก็สามารถที่จะ request หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเผื่อใครแบบเอออยากดูว่าเออ driver เป็นยังไงเสียงไมค์ตัวนี้มันดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะการรีวิวก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้าตัว Razeak อาร์ เอช สามสิบเจ็ด VLADIMIR นะครับก็ถือว่าเป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ที่ราคาโคตรถูกนะโคตรคุ้มเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่หาหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ราคาประหยัดโคตรๆนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัว Razeak RH สามสิบเจ็ด VLADIMIR นะครับไม่มีปูตินนะเออเดี๋ยวก็แบบว่าเออทำไมชื่อหูฟังมันคุ้นๆจังก็เออก็ตามนั้นนะโอเคครับผมนะก็ขอจบการรีวิวไว้ด้วยกันขอบคุณรับชมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม